กินกันเบาๆ โอ๊ย pipo
ฮะ
ทำอะไรเนี่ย
ทำไมหรอ
อู้ว้าว ทำอะไรนี่ทำอะไรนี่โอ้โหนี่สร้างใยแมงมุมเหรอ
เอ้า แต่งบ้านแต่งห้องไง
ทำไมอ่ะ
นี่วันที่31แล้วนะพรุ่งนี้ก็จะปีใหม่แล้วเราต้องแต่งห้องให้ดูสะอาดดูสวยดูแบบวิบวับอะไรอย่างเงี้ยพร้อมกับปีใหม่
ถ้าไม่พูดคำว่าสะอาดจะไม่ว่าอะไรเลยนะ ถ้าจะบอกว่าแต่งห้องให้สวยก็ พอยิ่งบอกว่าแต่งห้องให้สะอาดแล้วไม่เข้าใจว่านี่ฮาโลวีนหรือปีใหม่ก็งงนิดนึง
นี่ปีใหม่ปีใหม่เออ
โอ้แต่มันเข้าใจถ้าอย่างนี้เนี่ยฉันไม่อยากจะฉลองแล้วแหละ
ฮะ ทำไมอ่ะ
มันไม่มีอารมณ์ <laughs> มันเหมือนแบบว่าอยากย่ายจะพันฉันตายน่ะ
เฮ้ยมันสนุกพี่ติวลองมันสนุก
ฉันไม่ได้สร้างรังนะพี่ปอ เนี่ย
อะลองลอง
แล้วโอ้ยนี่มันอะไรเนี่ย <laughs> แต่งตัวอะไรเนี่ยฮะแต่งตัวอะไร
อะไร แต่งตัวพร้อมทำความสะอาดบ้าน
อ๋อเหรอเนี่ยเหรอ
เนี่ยไม้กวาดเนี่ยกวาดหยากไย่ออกไป
อ๋อเหรอเออเฮ้ยสนุกดีเหมือนกันเนาะ
เออ อะลองลอง หมดแล้ว
หมดแล้ว pipo อะไรของเธอเนี่ยเอาทักทายคุณผู้ชมก่อนดีกว่าโอ้ตายแล้วมัวแต่เล่นกันเดี๋ยวสิ
โอ้ลืมลืมลืม เออ อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการกินกันเบาๆเจอกับติวและ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการกินกันเบาๆ
pipo นะคะท้ายปีแล้วนะคะเวลา 3 ทุ่มถึง
ใช่
3 ทุ่มครึ่งทางช่องเวร
ค่ะทาง Very True Vision นะคะ363แล้วก็69ค่ะโอ้โห
ี ใช
นี่่ต้อนรับปีใหม่ซะหน่อยนะคะส่งท้ายปี่เก่าด้วยการที่แต่งบ้านให้ดูสะอาดตา
ใช ถูกต้องนี่อีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะเขาน์ดาวน์แล้วนะ
แบบนี้ ใช่
เดี๋ยวมันจะไม่ทันนะ
จริงเหรอ
มันจะโอ้แล้วเธอยังมาทำรกนี่จะเก็บทันไหม
ทำไม
pipo
ลกตรงไหนพูดมา
มี <laughs> โอ้ยดูอะไรเนี่ยอะไรดูโอ้ยตายแล้วไม่อยู่แป๊บเดียว
เนี่ยก็เขาบอกว่าเนี่ยเป็นสเปรย์ปีใหม่แล้วฉีดแล้วสวยงาม
นี่เดี๋ยวนะลูกโป่งนี่แยกไม่ออกอันไหนหม้ออันไหนลูกโป่ง
นี่หยิบผิด
<laughs> หยิบเลขศูนย์เลขอะไรมาทอดเทิดกันหมดเลยเนาะ
เอ อ นี่ไงพร้อมเลยพร้อม
เอาออกสักหน่อยนึงดีมะ
อ่ะเอาตรงนี้ออกก็ได้นิดเดียว
หน่อยนึง สงสารฉันบ้างเถอะเธอ
เออ
โอ๊ยไม่เป็นไรนะลูก
ฮะ
น้องมาตูม
เออมาตูม
น้องมาตูม
น้องมะตูม
โดนมาแล้วอ้ายมาตูมไม่เป็นไรแล้วลูก
อะไรเนี่ยส่งท้ายปีใหม่ก็แบบมีน้องมะตูมเข้ามาด้วยอะไรอย่างงี้
ใช่เอาเข้ามาเฝ้าบ้านหน่อย
เออ นี่พี่ติวปีใหม่แบบนี้เนี่ยนะสำหรับวันนี้เรามาแบบว่าสำหรับคนที่แบบว่าชอบอยู่บ้านปีใหม่ไม่อยากออกไปไหนเพราะว่าออกไปข้างนอกเนี่ยก็เจอคนเยอะแยะ
อืม อืม บางใช่บางคนเนี่ยไม่ชอบที่จะไปแย่งกินแย่งอยู่ตามที่ต่างๆเนาะคนมันก็เยอะ
โอ้ ใช่ โอ้โหยิ่งต่างจังหวัดเนี่ยนะโอ้โหไม่ต้องพูดถึงรถติด
ใช
โอ้โหแบบติดยาวมากเลย
่ แล้วบางทีทานอาหารอะไรกันก็ต้องไปนั่งต่อคิวกันเนาะร้าน่ตามร้านดังๆต่างๆนะ
ใช ถูกต้อง
บางคนก็เลยถือโอกาสที่จะฉลองกันเองในครอบครัวกับคนสนิท
ใช่แล้ว
ในบ้านแต่ทีนี้เราจะทำอะไรฉลองทานกันโดยง่ายๆ
ค่ะ วันนี้เมนูของเราเดี๋ยวเราคิดก่อนนะเอาง่ายๆเหมาะกับปีใหม่น่าจะเป็นของหวานไหม
เออ
ขนมขนมอะไรอย่างงี้เนาะ
เอออะไรอย่างนี้คงจะไม่เป็นตำซั่วตำอะไรคง
เออ ใช่ เออ
ไม่ใช่คงไม่ใช่
เออทำอะไรเกี่ยวกับแบบว่าช็อกโกแลตช็อกโกแลต
เออ เอ๊ะ
เออเออ
หรอ เออก็ดี
น่าจะเหมาะกับพวกแบบอะไรบราวนี่
<laughs> ก็พูดมาเถอะ <laughs> โอ๊ย
นูเทลล่านูเทลล่านูเทลล่า
เออฟังไปฟังไปฟังมามันไม่ถึงสักทีเว้ย
<laughs> วันนี้จะทำนูเทลล่าบราวนี่
อ๋อนูเทลล่าบราวนี่เหรออ๋อ
เออสำหรับคนที่แบบว่าอยู่บ้านจัดปาร์ตี้ที่บ้านอยู่กับครอบครัวไม่ออกไปไหน
เออข้าวค่ะเฮ้ยนี่ฉันรู้แล้วประโยชน์มันมันมากเลยอะ <laughs> คุณผู้ชมอย่าลืมไปซื้อมาเล่นนะยังทันนะมีเวลาเนี่ยจะมีร้านไหนขายตอนนี้ไหมเนี่ย
อืม โอ้ เมื่อกี้หนูก็ยังแบบ เฮ้ย เอ้ย สนุกอ่ะ เออ
นี่สนุกมากเลย
สนุกมากเลยอ่ะคือแบบ
<laughs> เหมือน ถ้า แน่เราสนุกแต่ข้างนอกเขาดูเหมือนคนโรคจิตอะ
ใช่นั่นดิ
พูดไปแล้วก็ <laughs> มันว่ะมันเอ้ยชลานุชลาเออ
ขำมาก มันจริงๆสนุกจริงๆแต่หนูว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีใครดูเราหรอกอาจจะอยู่ข้างนอก <laughs> อยู่เอออยู่แบบ
<laughs> เอ้
เออเตรียมพร้อม
ยเมากันละ นี่บางร้านเขาจะเปิดเราเป็นแบบเป็น
เอ้ย
ambient อยู่ข้างหลัง
เฮ้ยนั่นน่ะดิทำตัวไงดีอะตื่นเต้นจังเลย
ไอ้ ทุกคนเมาหรือยัง
เย้ ปีใหม่
โอ้ยหน้าแดงเลย
เขาจะไม่เกลียดนะ
เอาเหรอ <laughs> เขียนแน่นอนแหละ
เออเขาคงแบบมาเห็นแล้วแบบ
ไม่เป็นไรก็ยังมีคนที่แบบบางคนไม่ไหวแล้วเนาะผู้เฒ่าผู้แก่ก็สามารถทำให้เด็กๆทานกันได้คนที่อยู่บ้านอะไรอย่างนี้เพราะเมนูที่เราทำในวันนี้เนี่ยรับรองว่าง่ายแล้วอร่อยแล้วก็เหมาะกับเทศกาลดีๆแบบนี้แน่นอน่
ใช่ค่ะอ่า ใช ไม่ยากค่ะเมนูที่เราทำเนี่ยไม่ยากเลยแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากทำนะคะรับรองว่าเมนูที่เราทำเนี่ยเป็นเมนูที่ถ้าเกิดเราสองคนทำได้ทางบ้านก็ต้องทำได้
ค่ะ อืม ใช่ไม่ยากเลยแล้วก็ไม่อร่อยด้วยนะคะก็
ไม่ยาก <laughs> เฮ้ยอร่อยมีอร่อยตั้งหลายเมนูนะนี่ก็ปีหนึ่งแล้วนะ
<laughs> อ๋อเหรอ อืม
เออก็แบบสามารถหาดูได้เอ้ยเพลินนะ เหมือนเป็นโรคจิตสามารถ
เออทำไปเรื่อยๆมันจะได้หมดไปสักที
เพลินเอ้ยจะพูดไม่ถูกเลยเนี่ยสามารถหาดูได้ย้อนหลังในแบบ
อืม
YouTube อะไรเงี้ยสู่ search ก็มีให้แบบให้ดูได้อะไรอย่าง
ใช่ ใช่ วันนี้เนี่ยปกติจะเป็นวัตถุดิบเยอะๆใช่ไหมวันนี้เราบอกว่าสั้นนิดเดียวเพราะทุกคนเนี่ยไม่มีเวลามานั่งดูอะไรเยอะแยะหรอกอยากจะฉลองกันจะแย่อยู่แล้ว
ใช่ ใช่แล้วอ่ะ
เออนั้นเดี๋ยวเราก็ขออนุญาตไปรื้อค้นนิดนึง
เออว่าในบ้านเรามี่ของเหลืออะไรบ้าง
เออใช
เราจะมาทำกัน
เอาเหรอถ้าเหลือกุ้งจะมาทำนูเทลล่าได้ไหม
ได้
ได้เหรอ
ลองดู
อ่ะลองดูว่าเบรกหน้าเราจะมาทำอะไร
ค่ะ
กันนะคะอ่ะ
ในปีใหม่แบบนี้
ใช่สมาธิไม่มีแล้วเหมือนกันโอเคเจอกันเบรกหน้าค่ะขออนุญาตเก็บก่อนนะเก็บก่อน
มีความสุขจังเลย Happy New Year
โอ้ kinkanbaobao ๆ kinkanbaobao ๆใช
มาแล้วพร้อมกับอุปกรณ์และวัตถุดิบที่จะมาทำ
่ บอกแล้วว่ามันง่ายมากแล้วมันก็น้อยมาก
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างวันนี้
อยู่ที่ว่าเราจะทำได้หรือเปล่า
ใช่ที่หลักๆเลยที่บอกไปวันนี้เราจะทำบราวนี่ทุนูอะไรนะ <laughs>
นูเทลล่า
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 ลิ้นรัว <laughs> ต่อไปก็จะเป็นไข่ไก่วันนี้เราจะใช้4ฟอง
อ่ะ ไข่ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีแป้งสาลีอเนกประสงค์นะ
ใช่ นี่
แล้วก็อันนี้ไม่คุ้นเลย
ช็อกโกแลตชิพ
เออ อันนี้ทำไม
ช็อกโกแลตชิพ
ช็อกโกแลตชิพ
นอกนั้นก็เป็นอุปกรณ์ในการทำเบเกอรี่ง่ายๆนะคะเท่าที่หา
ในการทำเบเกอรี่แหละ อุ้ยน้อยมาก
หมดแล้วเหรอเนี่ย
เดี๋ยวมาดูดีว่าไอ้น้อยๆอย่างเงี้ยเราทำออกมา
นั่นน่ะสิ
เป็นไง
มาเริ่มทำกันเลยไหม
อ่ะมาเริ่มทำกันเลยดีกว่าขั้นตอนแรกเนี่ยเขาก็ให้
ใส่แป้งลงไปค่ะ
ใช่ใส่แป้ง
ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ
ใส่ลงไปในไหน
อันนี้ หนึ่งเขาเรียกว่าอะไรวะ
หนึ่งถ้วยตวง
หนึ่งถ้วยตวง
อ่ะใส่ลงมา
ใส่ลงไป
หนึ่งถ้วยตวงปุ๊บ
ปึ๊บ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 
จากนั้น
อันดับที่2นะคะเราก็จะใส่นูเทลล่าดีกว่านูเทลล่าเขาใช้ประมาณเท่าไหร่นะ600
ไข่ นูเทล
กรัม
ใช่600กรัม
อันนี้
ตักลงไป600กรัม
โบจะเต็มวันไหนแล้วเนี่ย จะเต็มวันไหนแล้วเนี่ย600 กรัมเนี่ยฮะ
ดูที่ขวดไหมขวดนี้มี600กรัมหรือเปล่าหรือร้อยหรือแค่100กรัมเอ้ยที่ขวด750กรัม
เผลอๆก็ ก็เกือบหมดแล้วแหละ
โหเกือบหมดอ่ะ
เท่าไหร่แล้ววะ โอ้โห นี่เพิ่งยัง
เป๊ะเลยเหรอ
<laughs> ไม่ได้ใกล้เลย
อร่อยอ่ะ
400ละ400ละ
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห โอ้ยต้องเรียกว่าอะไรดีเนี่ย
โอ้ ย
ได้ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็เอาใส่ลงไปในนี้เลยค่ะ
เลอะเทอะ อุ้ย
หน้าตาน่ารับประทาน
ใช่
ขั้นตอนต่อไปนะคะเรา
อันนี้เอาวางนี้ได้ปะ
ได้ค่ะได้ค่ะ เราก็จะ มาตูมมาตูมลูกแม่ มาตูมโอ้
อะไร ตกใจอะไรกันนะ
ย
นึกว่าอยากกินน้ำมะตูม
ใครทำมาตูม
แกนะทำคนเดียว
โอ้ยดูแลนางหน่อย ขั้นตอนต่อไปมาตูมใส่ต่อไข่ต่อไข่
อยู่ด้วย ต่อไข่ต่อไข่ เช็ดมือก่อน
สี่ฟองสี่ฟองอุ้ย น่าไป อุ้ย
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 อุ้ย อะไรของเธอ
คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชม
เธอต่อไกลไปหรือเปล่า
เดี๋ยวคุณผู้ชมคะ
อันนี้ไม่นับอันนี้ไม่นับ
เอ๊ะมีไข่อีกสักใบไหมคะพี่บอล
โอ้ตายแล้ว โอ้ยคุณติว
เนี่ย ปีใหม่แล้ว
อ่ะ
กินได้ค่ะเราทำทานกันเองที่บ้านนะคะก็ถือเป็นกิจกรรมสนุกๆนะคะ
ใช่ค่ะ เปลือกไม่เอาเนาะ เอาใส่
เอ๊ะวันนี้มันเป็นยังไงนะ เอ๊ะวันนี้ ทิชชู่อยู่ไหนวะ
จากนั้นเราก็ปั่นนะคะปั่นรวมกัน นี่เราก็ปั่นเรียบร้อยแล้ว
ส่วนผสมเข้ากันแล้วเดี๋ยวเราจะดึงอุปกรณ์ออกโอเค
เราเอา
เราก็ปาดออกมานะคะส่วนที่เหลือเราเอาลงมาก็ได้
ใช่ มาปาดคลุกอีกทีหนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่
ก็คลุกอันนี้ไปนะคะคลุกกับช็อกโกแลตชิพให้ทั่วนะคะก่อนที่จะอบเดี๋ยวพี่จะไป
ค่ะ
warm เตา เราจะ warm เตาอยู่ที่อุณหภูมิ180
นี่
องศา โอเค warm จากนั้นนะคะเดี๋ยวเราก็จะมารองที่ถาดก่อนที่จะอบนะคะเพื่อที่เวลาออกมาแล้วเนี่ยมันจะได้
ไม่ติดถาด
ใช่
เราต้องแบบล้นออกมา ล้นมานิดนึงอ่ะพอละ
อันนี้ได้แล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ไปสักประมาณ1 เซน
กดทำเป็นบล็อกลงไปเลย
เอาทิ้งเลยแล้วกันเอาไปทิ้งเลย ไม่พอใจอะไรขนาดนั้นเนี่ยฮะ
อ่ะ โอเคป่ะโอเคป่ะ
เออ
เออแต่โอเคนะ
ใจไปไหนแล้วเนี่ย
อ่ะเรายังส่งเข้าเตาไม่ได้เราต้องตัดกรรไกรเอ้ย
ใช่แล้ว
เอากรรไกรมาตัดขอบ
ตัดกรรไกรทำไมล่ะคะ
เอากรรไกรมาตัดขอบก่อน
ตัดขอบ
เฮซู
แม่
มาเอาเข้าเตาแล้วนะ
เอาเลย
แบบง่ายๆนี่แหละบ้านๆมา
ใครควรที่จะต้องใส่ถุงมือ
นั่นน่ะดิ
เออ
เซิร์ฟกี่นาทีพี่ tiew
อบที่เวลา15 นาที เดี๋ยวเราจะมา โรยหน้าด้วยช็อกโกแลตชิพกันอีกสักหน่อยนะคะ เข้าเตาไปเหมือนเดิม
ได้แล้ว
ได้แล้วไหนดูสิ
ได้เวลา ของเธอแล้วนะ
โอ้ยหอมหน้าตาด
โอ้โอ้โอ้
ี มันสวยมากเลยอะค่ะฟูฟ่อง
ปูเต็มถาดเลย
ใช
มาสุด่พลังปิงโก้อ่ะเดี๋ยวเราก็จะผึ่งพัดลมไว้ให้มันเย็นสักพักหนึ่งหน้ามันจะได้กรอบๆ
อืม อือหือ
จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาตัดแบ่งชิมกัน
ใช่ฉลองปีใหม่กัน
เจอกันช่วงหน้าใช่
โอเคเจอกันเบรกหน้าค่ะ
เย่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 
หอมมาก
หอมมาก
ร้อนไง <laughs> กินกันเบาๆ กินกันเบาๆ
ลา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 
ลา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  ลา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 
ลาลา
อะไรวะ บราวนี่นูเทลล่านูเทลล่าบราวนี่เหมือนกัน
ใช่ เหมือนกัน
เสร็จแล
นี้่
ว
ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้
ฉลองกันสองคน
ใช่ Happy New Year นะคะ ล่วงหน้าล่วงหน้าล่วงหน้า
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วตอนนี้ทุกคนก็กำลังมองมันกันอยู่เนาะปาร์ตี้เราก็ซ้อมๆเลย
ใช่ เออดูสิเนี่ย
อ่ะ
ดูแบบ
จะเสร็จยังคะ ช้าจริงเลย
เย้เสร็จแล้วมาเอาออก
โอเค
ไหว้เจ้าที่เรียบร้อยแล้วนะ
<laughs> หั่นเลยจะได้ชิมว่าอร่อยหรือเปล่า
ชิมนะ เดี๋ยวเรามาหั่นกัน
นี่แหละกำลังเซ็ตตัวได้ที่เลยเห็นไหม ไม่เลยข้างล่าง <laughs> แต่แต่
แต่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 พอ
แต่แต่ เอียงเลย
ตรงนะหนูว่าตรงมากเลย
เอียงเลย
เอาไปจิ้มหั่นตรงนี้
อ่ะ
แสดงว่าสายตาหนู ไปไกลแล้วล่ะ
ชิ้นใหญ่ไปไหมเนี่ยบราวนี่เนี่ย
อ๋อนั่นแหละ โอ้ อะเอาแล้วนะชิมเลยนะ
โห เฮ้ยเดี๋ยวดิเอาออกมาที่จานหน่อยไหมโอ้ยขอดูเนื้อหน่อยขอดูเนื้อหน่อย
ที่สุกเพราะว่า
เฮ้ย นี่ข้างในมันเป็นแบบชุ่มๆแล้วข้างนอกกรอบๆอย่างเงี้ยแหละใช่เลย
ใช่ไอ้นี่ไงตรงแบบเขาเรียกว่าอะไรช็อกโกแลตเนี่ย ชิมแล้วนะ
อ่ะ ชิมเลยเดี๋ยวขออันนี้เอาไปนี่ก่อน
เก็บ
ไปไว้เอาเกะกะจะได้ทานกันอร่อยอร่อย
ชิมก่อนชิมก่อน
นี่ ฟึบ ขอชิมขอชิม ดีปะ
หวานเลยล่ะ
อร่อยมาก มันเป็นนุ่มๆอย่างเงี้ยอย่างที่เห็นเลย แล้วข้างนอกมันจะกรอบๆนะเป็นฟิล์มเคลือบเห็นไหมดีอ่ะ
รสชาติดีทำง่ายด้วย
ดีมากอ่ะ
เอาไป
อร่อยไม่ได้อะไรนะอร่อยกว่าที่ขายกันทั่วไปอีก
ใช่จริง
<laughs>
จริง วิธีนี้ก็สามารถไปดัดแปลงกันเองได้นะคะ
ดัดแปลงทำอะไรอ่ะ
ทำเป็นสองถาดเลยอย่างเงี้ย
อ๋อ ได้ถาดนึงใส่อะไรอ่ะ
จะบอกว่าหัวเราะสนุกสนุกนี้
อืม
สิ้นปีไม่ใช่ดิปีใหม่เรามีงานดีๆเปิดบั้นท้ายครั้งยิ่งใหญ่อลังการมโหระทึกใหญ่ยาวอู้อู้อู้
อืม อืม <laughs> ถูกถูกถูกพูดอีกก็ถูกอีก
โอ้ย
ไม่กล้าพูด <laughs> ฟันดำ <laughs> อืม
ใหญ่ยาว คืองานนี้เขาไปจัดที่เขาใหญ่นะคุณขา
อืม
เรียกได้ว่าเดินกันขาลาก
โบนันซ่าเพราะว่ามันจะเป็นสนามรถแข่งที่ยาวมากๆนะคะ
ใช่โอ้โห ใช่ไปจัดกันถึงที่นั่นเลยรับรองว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะยาวที่สุดใหญ่ยาวว้าวว้าว
ใช่ ยาวที่สุด พูดอย่างนี้ก็ต้องไปแล้วแหละ
ใส่วะ
นูเทลล่าไง
เออใช
ก็บอกอยู่ว่าบราวนี่นูเทลล่าก็ใส่นูเทลล่าสิ
่ ใช่ เออแหมเนี่ย
อย่าลืมด้วยละกันสำหรับ่งานที่ดีๆที่จะเกิดขึ้นนะคะถ้าใครอยากทราบข้อมูลต้องติดตามได้ทั้งทาง
ใช ค่ะ อืม
Facebook นะคะของ
ค่ะ
Cheeze Magazine รวมถึง
อ่ะ
Instagram ไม่ว่าจะเป็น Cheeze Mag Looker Mag นะคะ Cheeze Mag ก็อย่าลืมเดี๋ยวเราจะคอยอัปเดตตลอดว่าในงานเนี่ยจะมีอะไรบ้างขายของหรือเปล่าใครไปขายได้บ้างหรือว่ามีศิลปินดาราคนไหนไปออกบูธบ้างอะไรอย่างนี้
ใช่ อืมอ่ะ อ่ะ ใช่ นี่ที่รู้ๆมานะร้าน pipo ก็ไปว่ะพี่ติว
ก็บอกเลยเหอะไม่ต้องรู้มาหรอก
ที่รู้มาเฮ้ยร้านนี้ไป
เหมือนไม่ ใครอะ pipo เนี่ย
โอ้ยร้านนี้แบรนด์ดีไม่ว่าจะเป็น pipo
อย่าให้เจอนะ ฝากบอกด้วยนะอย่าให้นี่เจอนะนี่เห็นหน้าไม่ได้เลยนะ
จริงเหรอ เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยแต่เขาไปนะงานเนี้ย
อ๋อเหรอ
เออไม่ว่าจะเป็น pipo ดีมนะ pipo ช็อปเขาไป
จริงเหรอ
เออเยอะเลยไปขายของใช่ ขายเสื้อผ้าเออเนี่ยที่ใส่อยู่เนี่ยอย่างเงี้ยเออ
ถอดก่อนไหมอีกอีเนี่ย เห็นมานานแล้วมองหน้านี่ไม่ถึงหน้าสักทีเนี่ยไปไอ้นี่มันบังอยู่เนี่ย
อยากจะมีกระดิ่งติดตัว
อ๋อเหรอปีใหม่เนาะ
เออใช่โอ้อยากให้จะให้ถึงงานนี้เร็วๆเปิดบ้านขายครั้งยิ่งใหญ่ที่โบนันซ่าเนี่ยมันใหญ่มากจริงๆนะคะมันแบบว่าโอ้มีทั้งอาหารการกินเสื้อผ้ามีวงดนตรีมีร้านนวดด้วย
ค่ะ ใช่ ใช่ มีร้านนวดด้วยเหรอ
จริงได้ข่าวมาว่าเพราะว่า
อ๋อเพราะว่ามัน
มัน โอ้โหมันใหญ่ยาวมาก
ใหญ่ยาวมาก ก็ต้องแบบว่าเมื่อยกันนิดนึงใช่นะคะก็เดี๋ยวอัปเดตกิจกรรมอย่างที่บอกไป
เตรียมหาที่พักกันด้วยนะ ก็ ใช่แล้วค่ะ
อ่ะวันนี้ก็ถือว่าเป็น
อืม
สิ้นปีของเราแล้วเราก็ต้องติดตามรายการของเราต่อไปว่าในปีหน้าเนี่ยจะมีอะไรที่สนุกสนุกกันอีกบ้างนะคะก็อย่าลืมไปดูตาม
ค่ะ ใช่ ค่ะ ถูกต้อง
Facebook เพราะเราก็มีย้อนหลังตลอดไม่ว่าจะเป็นพวกสูตรอาหารต่างๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทำได้ไม่ยากเพราะเราก็พยายามเน้นย้ำตลอดว่าเราสามารถจะทำอะไรที่หาได้
ใช่ อืม
ง่ายๆในบ้านหรือว่าตามซูเปอร์ทั่วไปที่ไม่ใช่วัตถุดิบที่ยากเกินไป
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
ก็เอามาทำกันนะคะอ้ย่าลืมเราฝึกไว้ก็ดี
ได ถูกต้อง
วัยรุ่นอย่างเรานี่ฝึกมาจน
ฝึกมาจน
<laughs> ปีหนึ่งแล้วยังไม่
ยังไม่ได้เลย ยังไม่ได้เลย
<laughs> ยังงงๆอยู่เลยนะ
ยังงงอยู
อวยพ่รปีใหม่กันหน่อยดีไหม
พี่ติวเริ่มก่อนเลยค่ะ
ปีใหม่แล้วนะคะก็ขอให้พูดถึงน้องๆดีกว่าที่ดูรายการเนาะก็เป็นเด็กดีของผู้ปกครองนะถ้าเป็นวัยเรียนก็ตั้งใจเรียนนะก็แบ่งเวลาให้ถูกรู้ว่าเดี๋ยวนี้มันก็มีกิจกรรมอะไรให้เราเลือกเยอะ
ค่ะ อ่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
ส่วนการเดินทางท่องเที่ยวในช่วงนี้ก็ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยก็แล้วกันจะไปทำบุญไปเที่ยวพักผ่อนอะไรก็ขอให้เดินทางอย่างระมัดระวังเพราะว่าเดี๋ยวนี้รถลาก็น่าเป็นห่วง
อืมอ่ะ ค่ะ ใช่ถูกต้องหนูบ้างก็ปีใหม่นะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะถึงฝากถึงน้องๆนะคะขอให้เที่ยวให้สนุกสนานเต็มที่เลยค่ะชีวิตวัยรุ่นมันอีกเยอะฮะดีป่ะ
ค่ะ
ฝากดีฝากดีใช่ไหม
เออไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่แล้วแต่
นะชีวิตวัยรุ่นก็ใช้ให้เต็มที่แต่ก็มี limit กับมันด้วยนะคะ เพราะว่าโต
นี่ได้ตังอะไรจากที่ไหนมาเนี่ย สโลแกนคุณที่ไม่รู้
สถานที่
ได้ตังมาเท่าไหร่นะบอกมาเดี๋ยวนี้นะ
ท่องเที่ยว
นี่ไม่แล้วรวมหลายแบรนด์มารวมกันเลยนะไอ้ตะเกีย เออเออดีอ่ะไม่ต้องคิดดีอ่ะ
นะ ก็
ขอให้มีความสุข
ฝาก มีความสุขมากๆ happy มีความสุขเข้าไว้คิดบวก
นะคะ ใช่ที่สำคัญอย่าลืมดูเราไปตลอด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 เลยนะคะสนับสนุนเราสองคนด้วยละกันก็
ใช่แล้ว ค่ะ
Happy New Year กันแล้วกันแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในต้นปีหน้ารับรองว่ามันแน่นอน
ค่ะ ใช่ค่ะ
Happy New Year เย้
Happy New Year
เอา Happy New Year อะไร โอ้ยไอ้ป้อจะสงกรานต์แล้วปีใหม่ไม่ได้เปิดอ้าว อ้าว แม่เขาให้ยิง เดี๋ยว มันจะยิง ให้ยิงตรงนี้ไม่ยิงตรงโน้นยิงไปทำไม ไอ้บ้า โอ๊ย กินกันเบาๆ